สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bear Thailand อีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็นะฟังประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะก็ ก่อนอื่นเนี่ยแสดงความยินดีกับบางท่านด้วยละกันนะคะที่มีโชคสำหรับวันนี้นะคะ สิบหก สิงหาคมสำหรับรางวัลที่หนึ่งนะคะประกาศไปเมื่อสักครู่ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หก เจ็ด นะคะ แล้วก็ในส่วนของล่องใต้นะคะเลขท้ายสองตัวก็คือ สองแปด นั่นเองมาช้าไปหรือเปล่าสำหรับ สองแปด หลายท่านบอกว่าเดือนกรกฎาคมนะจัดหนักจัดเต็มสำหรับ สองแปด เลขมงคลนะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม แต่นะคะมาย้อนงวดนะคะมาช้าไปนิดหนึ่งนะคะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันนะคะว่าสำหรับนะคะวันนี้นะมีใครอาจารย์ท่านไหนใบติวข้อสอบไหนที่เข้าบ้างเราจะได้เจาะนะตัวนะที่แบบแขนแขนในรอบต่อไปนะคะอาจจะมีบางแนวทางที่ให้เข้าแต่ว่าแอดมินอาจจะไม่ได้นำเสนอในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะมาเริ่มต้นที่ Big Bear กันก่อนนะคะก็ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะสำหรับบางท่านที่ตามด้วยแล้วกันนะคะสำหรับในส่วนของนะคะล่องใต้ต้องบอกว่าไม่ผ่านเพราะว่าในงวดนี้ต้องบอกจริงๆเลยนะคะว่า หลุดนะคะสอบตกพากันตกกันหลายสำนักเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ก็ตกไปด้วยนะต้องขออภัยในส่วนของล่องใต้ด้วยแต่ในส่วนของทริปที่พาขึ้นเหนือนะคะแอดมินลงไปให้เมื่อสองวันที่แล้วนะคะทริปขึ้นเหนือจะเห็นว่าแอดมินเจาะตัวเด่นเน้นหกนะคะแล้วก็ให้รูปแบบไปที่ หก เอ็กซ์ ตามภาพนะให้ก่อนให้ก่อนประกาศผลแน่นอนนะคะสองวันที่แล้วตามภาพที่แอดมินขึ้นให้ใน อี พี ที่ ยี่สิบสามนะคะใช้หัวข้อว่าสรุปทริปขึ้นเหนือรอบ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด นี้เที่ยวยังไงให้เฮงให้ปังนะหลายท่านบอกว่าก็นะคะได้ หก เอ็กซ์ นะจากแอดมินไปประกบกับ หกเจ็ด ว่าไปนะแต่ว่าต้องขออภัยด้วยแอดมินไปเจาะที่ หกห้า สักสักเกินไปนะที่จริงช่วงวินาทีสุดท้ายแอดมินไปตามซื้อ หกเจ็ด กับ หกหนึ่ง แต่ปรากฏว่าไม่ทันนะอย่างที่บอกว่าไม่มีดวงคือแบบช้าไปคิดช้าไปจริงๆนะคะไม่งั้นก็คงจะแบบว่าเฮกันอยู่นะคะต้องขออภัยด้วยเพราะว่าแอดมินเจาะหนักที่ หกห้า นะคะเพราะว่าชนกันหลายสำนักนั่นเองนะแต่ว่า หกเจ็ด ก็ถือว่าเป็นตัวชนอีกหนึ่งตัวนะที่แอดมินละเลยไปจริงๆต้องขออภัยนะคะแล้วก็แอดมินได้สรุปในคลิปนะคะ สรุปทริปขึ้นเหนือไปบอกว่าถ้าหกมาจริงๆอะไรน่าโดนก็ให้รูปแบบไปที่ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ หก นั่นเองนะคะที่มาของหลักสิบบนที่แอดมินเน้นหกก็เนื่องมาจากว่ามันมีอยู่สูตรหนึ่งที่เป็นสูตรที่เดินดีมากนะและหวังว่ารอบนี้จะมาก็คือสูตรหลักสิบบนนะคะซึ่งแอดมินก็ได้ลงคลิปไปให้นะซึ่งรอบนี้ก็คือเลขหกนั่นเองนะหลักสิบบนรูปแบบมันก็จะเป็น เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ นะคะแล้วก็มาจริงๆตรงหลักด้วยที่แปด หก เจ็ด นั่นเองรอบนี้งวดใหม่หนึ่งกันยายนแอดมินจะวิเคราะห์ให้อีกแน่นอนในวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะวันนี้ก็คือขอเวลาทำใจก่อนแล้วกันนะคะอ่ะนะในส่วนของร้อยบนที่จริงแอดมินก็มาสรุปในช่วงโค้งสุดท้ายช่วงเช้าๆนะคะ น่าจะก่อนเที่ยงนะของวันนี้ไปให้แล้วนะคะก็คือชนกันที่ห้า เจ็ดและก็แปดนะคะก็คือสรุปว่านะคะร้อยบนของแอดยืนแล้วก็คนบนฟ้านั้นนะตัวที่แบบว่าตัดเด่นตัดดับออกมานะก็เหลือห้า เจ็ดกับแปดก็ถือว่าแปดนั้นเข้านะคะที่แปด หก เจ็ดนั่นเองนะคะ อ่ะนะก็ถือว่านะคะ อ่านะคะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชมอ่ะมาไล่เรียงกันไปนะคะว่ามีแนวทางไหนที่เข้าแนวทางไหนที่หลุดบ้างละกันเนาะในส่วนของนะคะแอดมิสปอรอบนี้ไม่ผ่านนะเห็นแวบๆมีหกหนึ่งนะแต่ว่ามาหกเจ็ดซะงั้นนะคะแล้วก็ในส่วนของ แอดหนุ่มสุพรรณก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะคะก็จะมีหนึ่งหกนะหนึ่งหกแต่ว่ามาหกเจ็ดซะงั้นนะคะอย่างที่บอกนะหนึ่งกับเจ็ดหรือว่าหกกับเก้าเนี่ยเป็นตัวเลขที่เห็นไหมเวลาวันนี้แอดซื้อแอดซื้อที่หกหนึ่งแอดก็กันหกเจ็ดไว้ด้วยนะแต่ว่าอย่างที่บอกไม่มีดวงคือมันช้าไปนะคะเขาก็แบบว่า ปิดประตูกันหมดแล้วนะคะประมาณนั้นละกันเนาะอ่ะ มาดูนะคะในส่วนของ ที่เข้านะคะที่แอดมินได้นำเสนอไปก็คือเลขพระธุดงค์เห็นไหมแอดมินหยิบตัวไหนมาเข้าจริงๆด้วยนะคะพระธุดงค์รอบที่แล้วสี่ สี่มาทั้งสี่หนึ่งแล้วก็สี่หกรอบนี้ให้หกมาและที่สำคัญมีหกเจ็ดด้วยอือหือ นะคะเป็นอะไรที่งวดที่สี่แล้วนะงวดที่ห้าจะเป็นงวดต่อไปหนึ่งกันยายนจับตามองไว้สำหรับเลขพระธุดงค์เดี๋ยวแอดมินนำเสนอให้นะคะและในส่วนของพระเอกของเรานะคะก็คือแอดใต้ฟ้านะคะแอดใต้ฟ้าพรุ่งนี้แอดมินนำเสนอให้นะคะสำหรับ สองรอบติดแล้วตั้งแต่สี่ หนึ่ง สี่ หกนะก็ฟาดทั้งขึ้นเหนือลงใต้รอบนี้ให้หกมาก็ฟาดหก เจ็ดแบบเต็มๆเจ็บๆกันเลยทีเดียวนะคะรอบใหม่เดี๋ยวแอดมินจะนำเสนอให้อีกทีสำหรับแอดใต้ฟ้าจับตามองไว้สองรอบติดแล้วนะคะแล้วก็มีในส่วนของพี่ตูนนะคะต้องบอกว่าสายสองรอบนี้เข้านะสายสองเนี่ยแอดมินให้ไปนะคะตั้งแต่ก่อนเที่ยงอยู่เนาะให้หกไปนะคะหลายท่านก็ไปจับเอาหกนู่นหกนั่นนะคะแล้วก็ปรากฏว่าสายหนึ่งรอบนี้หลุดไปอย่างน่าเสียดายเพราะว่าให้หนึ่งมาในช่วงประมาณบ่ายสองกว่าบ่ายสามหลายท่านก็ไม่ทันนะคะอ่ะสรุปว่าพี่ตูนเข้าสายสองที่เลขหกนั่นเองนะสายหนึ่งไม่ผ่านนะคะแล้วก็ในส่วนของเจ๊ไลในพื้นแดงนะขอให้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีนะก็ต้องบอกว่าเข้าต่อเนื่องนะคะรอบนี้ให้สองมาแล้วก็สองมาจริงๆแต่ว่า ไปที่นะในส่วนของล่องใต้นะคะที่สองแปดนะสองแปดที่จริงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเลขมงคลที่หลายท่านมองข้ามในเดือนสิงหาคมนะแต่ว่าหลายท่านก็ยังคงตามอยู่ก็น่าจะได้จากสองแปดนะอ่ะมีใครที่ให้สองแปดมาบ้างที่ได้นำเสนอไปไปแบบรัวๆเร็วๆเลยนะคะก็คือพญาครุฑนะรอบที่แล้วก็เข้านะรอบนี้นะให้แปดสองมาก็ถือว่าผ่านนะตัวกลับสองแปดนั่นเองแล้วก็มาเร็วท่านใดจำได้แอดมินได้นำเสนออยู่เนาะในชุดสองตัวที่ให้เด่นสองมาก็มีสองแปดด้วยหลายแบบว่าหายไปหลายรอบที่ผ่านมาโผล่มาเข้าซะงั้นสำหรับสองแปดของมาเร็วนะเดี๋ยวรอบหน้าแอดมินตามให้นะคะในส่วนของแอดวิษณุนะคะก็ให้มาที่เด่นเน้นเจ็ดกับแปดก็ถือว่าแปดมาให้เห็นนะในส่วนของอ่าล่องใต้พาไปล่องใต้รอบนี้และเป็นตัวที่แบบว่า ตัวกันซะด้วยนะแปดสองที่ให้มานะคะแล้วก็ผีน้อยหายไปนานเหมือนกันนะเด่นแปดก็มาที่ ตัวกลับเหมือนกันให้แปดสองมาสองแปดนั่นเองนะคะมาตัวค่าก็ยังคงเข้าต่อในรอบนี้สิบหกสิงหาคมให้ห้ากับหกมานะคะมีโอกาสเที่ยวได้ทั้งเหนือทั้งใต้เลยนะก็ถือว่าหกมาให้เห็นในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าขึ้นเหนือนะคะในส่วนของหกเจ็ดและที่สำคัญชอบชอบส่วนตัวชุดที่ผ่านก็คือสองเจ็ดหกเนี่ยนะคะตัดเล่นก็จะมีหกเจ็ดมาด้วยนั่นเองนะคะในส่วนของพี่หม่ำรอบนี้ก็ผ่านนะในส่วนของเลขหกที่ให้มาก็ขึ้นเหนืออีกเหมือนกันที่นะคะเลข หกเจ็ดนั่นเองนะคะในส่วนของเงินเทวดาค่ะใครก็อยากได้ปีสิบใบแท้ของแท้นะก็ต้องบอกว่าเข้าวินอีกแล้วรอบที่แล้วก็จัดหนักจัดเต็มนะคะรอบที่แล้วศูนย์หนึ่งสี่ที่ให้มาก็มาที่ศูนย์สี่หนึ่งรอบนี้ต้องบอกว่านะคะให้มาที่เด่นหกนะคะแล้วก็มีหกเจ็ดด้วยนะแต่ว่าให้ชุดล่องใต้แต่ว่าไปขึ้นเหนือนั่นเองนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าไก่โต้งค่ะไก่โต้งรอบนี้นะตัวเลขในลูกเต๋านะมีสองแปดด้วยนะคะที่หมายเห็นในส่วนของล่องใต้นะคะแอดแสงเดือนก็ไม่ทำให้ผิดหวังอ่ะเลขที่จะล่องใต้นะก็รอบที่แล้วก็ผ่านสี่สี่หกนะคะรอบนี้สี่ห้าสองแล้วก็เก้าที่เขาให้มาก็ถือว่าสองมีมาที่สองแปดนั่นเองนะคะในส่วนของแอดประเสริฐจันทพันธ์นะคะเขาบอกว่าเลขออกวันศุกร์เด้อครับและหนึ่งในนั้นก็ต้องบอกว่ามีเลขนะหกเจ็ดด้วยก็ถือว่าผ่านเข้ารอบต่อไปนะคะอ่ะต้องบอกว่าหลากหลายใบติวข้อสอบจริงๆลาภผลพูนทวีแอดมินบอกแล้วว่าตัวเด่นศูนย์ สามและหกที่เขาให้มาต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่หมายเห็นในส่วนของบนแล้วก็มาจริงๆที่ในส่วนของหกและที่สำคัญชุดสองตัวรอบนี้เข้าซะด้วยที่หกเจ็ดนั่นเองนะคะอาใจมากระจัดไปโลดหมาน้อยคอยรักถึงแม้ว่าชุดสายด่วนของหมาน้อยจะไม่ผ่านนะแต่ว่าถ้าไปดูชุดเต็มที่เขาให้มาก่อนหน้านี้ก็คือชุดสรุปดิ่งล่างนะที่ให้เน้นมาที่แปดสองก็ถือว่ามาตัวกลับที่สองแปดด้วยนะคะแอดกระแตเป็นยังไงหลายท่านจับตามองว่าจะเข้าต่อหรือเปล่าต้องบอกว่าในส่วนของเลขเด่นเนี่ยนะคะไม่ผ่านนะเพราะว่าให้เด่นเก้า ห้ากับสี่มาแต่ถ้าดูชุดสองตัวจะเห็นว่ามีหกเจ็ดนะที่ไปที่นะคะในส่วนของขึ้นเหนือด้วยนะคะอ่ะไอ้ไข่ก็ยังคงไม่พลาดนะเพราะว่าให้ห้า หก เจ็ดมาตัดเล่นมาบนที่หกเจ็ดนั่นเองในส่วนของแอดตีน้อยก็ถือว่าเข้าทั้งสองใบเลยบนนอนมาหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะมาครบหลักเลยทั้งร้อยทั้งสิบทั้งหน่วยนะแปด หก แล้วก็เจ็ดนั่นเองอัศวินเลขหนึ่งกับหกที่ให้มาก็ถือว่าผ่านเข้ารอบในส่วนของเลขหกนะคะมาที่ขึ้นเหนือที่หกเจ็ดนั่นเองนะคะยอดเฮงก็ยังคงเข้าต่อเนื่องนะคะเป็นชุดเลขที่เด่นเน้นบนหนึ่ง แปดกับศูนย์ที่ให้มานะคะก็ถือว่าเลขแปดมาที่หลักร้อยนั่นเองนะคะในส่วนของสองตัวนะคะที่จะไปล่องใต้ชุดเต็มของดั่งเม็ดทรายค่ะจะเห็นว่ามีสองแปดมาด้วยแต่ว่าตัวเลขมันเยอะเนาะก็ไม่แน่ใจว่าท่านใดจะตามบ้างหรือไม่อย่างไรนะคะ อ่ะในส่วนของอาจารย์สอนก็ยังคงเข้าต่อเนื่องนะคะเพราะว่าให้มาที่ห้ากับหกเนาะเลขหกนี่แหละมาที่นะคะในส่วนของเที่ยวเหนือนะคะเลขหกเจ็ดนั่นเองนะคะเข้าหนึ่งตัวและที่สำคัญ เอฟ ซี คุณปีสุขค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็โอ้โหย้ำให้นะยังคงเดินต่อดีนะคะยังคงเดินดีต่อเนื่องสำหรับตัวเด่นของคุณปีสุขนะคะรอบหน้าต้องตามคุณปีสุขไว้ดีๆเป็น เอฟ ซี ของช่องของเรานั่นเองนะเข้ายังไม่หลุดเลยเลขเด่นรอบที่แล้วให้เจ็ดมานะคะก็มาจริงๆที่หกเจ็ดนั่นเองแอดทะเลใจเข้าต่อนะคะหนึ่งสิงหาคมมาสี่หกและรอบวันนี้ก็มาที่หกเจ็ดด้วยถือว่าช่วงนี้แอดทะเลใจค่อนข้างมือขึ้นเหมือนกันนะคะคนขอหวยจากเฮียถนอมค่ะในส่วนของชุดเด่นบนเน้นเจ็ดตัวเดียวแล้วก็สองตัวเนี่ยมีหกเจ็ดด้วยก็ถือว่าผ่านเข้ารอบต่อไปนะคะอ่ะอาจจะไล่เลียงไม่หมดนะคะเพราะว่าก็มีหลายแนวทางที่ให้เข้านะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอนะวันพรุ่งนี้จะมีแนวทางไหนปล่อยกันออกมาเป็นที่แรกๆนะไม่ว่าจะเป็นแอดใต้ฟ้าหรือว่าแนวทางอื่นๆหรือว่าการวิเคราะห์ในของในส่วนของสิบบนนะหลักสิบบนเดี๋ยวแอดมินจะนำเสนอให้พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งละกันสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ